สวัสดีค่ะ วันนี้ตองจะพาเพื่อนๆมาทำช็อกบอลนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดาร์กช็อกโกแลตนะคะ มีเศษเค้กนะคะที่เรากินไม่หมดนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดสีนะคะไว้ตกแต่งช็อกบอลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรามาละลายช็อกโกแลตนะคะ ระหว่างรอช็อกโกแลตละลายนะคะ เราก็จะมาปั้นตัวช็อกบอลรอเลยค่ะ ปั้นเป็นวงกลมลูกขนาดตามชอบเลยค่ะ ถ้าเค้กของเพื่อนๆนะคะ แห้งก็สามารถเติมนมสดนะคะ ใส่ได้ค่ะ ใส่ให้พอปั้นได้นะคะ เราก็ละลายช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปคลุกเลยค่ะ พอเรานำไปคลุกในช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการตกแต่งหน้าด้วยเม็ดสีเลยค่ะ ห้ามรอให้แห้งนะคะ พอเราเคลือบช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอให้ช็อกโกแลตแข็งตัวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ